สวัสดีครับ อยู่กับ เก้าเก้า การเกษตรนะฮะ วันนี้อยู่กับปั๊ม สาม ใบพัดแรงดันสูงไฮเทคนะครับ ตัวนี้นะครับพิเศษมากนะครับ สามารถทำน้ำสูงสุดได้เป็นพันกว่าลิตรต่อนาทีเลยนะฮะ แล้วใครที่ต้องการจะส่งปั๊มไปที่สูงๆนะครับ หรือว่าส่งไปทางไกลๆนะครับนะ ตัวนี้สามารถทำได้นะครับนะอัดสปริงเกอร์ก็ได้นะครับนะ หลายอย่างเลยนะครับ ที่สำคัญนะครับ ส่งได้เป็นกิโลนะ ใครที่มีเครื่อง สิบห้า แรงอยู่นะครับ สามารถใช้ได้เลยนะ หนึ่ง กิโลเมตรสบายๆครับผม เดี๋ยวดูสเปคการทำงานกันครับ
ส่งสูงสุด หกสิบสี่ เมตร ดูดลึก ห้าถึงแปด เมตร ปริมาณน้ำสูงสุด หนึ่งพันสิบเจ็ด ลิตรต่อนาที ใช้รอบได้ตั้งแต่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ จนถึง สองพันสองร้อย รอบ
เป็นไงบ้างครับนะ ใครที่สนใจนะครับ สามารถดูที่ตะกร้าได้เลยนะครับผมนะ บอกเลยว่าตัวนี้ดีมากๆครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
ถูกและดี เก้าเก้าการเกษตรออนไลน์ส่งไวของถูกและดี